ผมจะแกะกล่องนี้ดูนะว่าคืออะไรนะครับผม นะดู ถุง แกะพอประมาณก่อนเผื่อมีอะไรเสียหายต้องแปะส่งคืน นี่นะ ข้างหน้าเขาเขียนว่า Product Specification นะครับ W140 RGB LED อะไรเนี่ย Video Light อ่ะเดี๋ยวดูด้านในว่า เป็นเช่นไร ก็ติดสกอตเทปไว้2แถบ ต้องตัดสกอตเทป มาก่อนถึงจะดันออกมาได้เอาโอเค นี่นะ ว้าว นี่ มีนี่หนึ่งอันสายมาเดี๋ยวผมจะคลี่ให้ดู ได้สปอนเซอร์คุณมะนาวหวานนะครับ เป็นสปอนเซอร์ช่องเล่าเรื่องผีน่ารักใจดีมากเลยนะครับ คุณมะนาวหวานขอบคุณมากเลย ขอให้อานิสงส์ผลและบุญส่งผล อย่างเร็วพลัน ก็อันนี้เป็นสายนะหลายประมาณสัก1เมตรนะครับอันนี้ความกว้าง1เมตรนะ เป็นสายที่ ใช้ชาร์จนะครับผมนี่แล้วก็มีตัวนี้ เป็นหัวน็อตที่ใช้เสียบกับฐานวาง พอดีฐานอันเดิมผมมีอยู่แล้วก็เลยไม่เอาเอาแค่ ไฟพอเพราะมันสามารถเปลี่ยนได้ นะครับนะอันนี้ตัว วางกับ ขากล้องหรืออะไรนะ อันนี้ก็สเปคลดลงราคาลดลงเพราะว่ามันไม่มีขาตั้ง อ่ะนี่ ยี่ห้อ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ Andoer นะครับผม เดี๋ยวจะลองเปิดดูว่า เขาชาร์จแบตมาหรือยังกดปุ่มข้างบนค้างไว้ ปุ่มมันจะมี1 2หมุน กิ้งขึ้นมันเป็นกลมๆนะดันขึ้นดันลงได้แล้วก็กดกดกดมันจะเปลี่ยน เฉดโหมดและส่วน โหมดของไฟลูกเล่น ส่วนตรงนี้ก็ไปต่อกับ พอร์ต USB อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จเสียบกับรูล่างสุดนะครับ มันจะมี2ด้านก็ มองให้ถูกต้องว่าด้านไหนเล็กด้านไหนใหญ่อ่ะนี่เสียบอย่างนี้นะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเปิดกดปุ่มบนค้างไว้ แล้วก็ปล่อย มาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นโหมดแสงขาว แล้วก็ ดันปุ่มล่างลงก็จะเบา นะ ไฟจะลดลงลดลง คือดันไปข้างล่างแล้วก็ค้างไว้ ถ้าเกิดดันขึ้นมา มันจะมีปุ่มกลมๆ ดันขึ้นแล้วก็ค้างไว้ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้างหลังจะมีบอกค่าตัวเลขนะครับ นี่บอกค่าตัวเลขอยู่ตรงนี้นะ รุ่นนี้ผมแนะนำเลย เยี่ยมใช้มาแล้ว 2 ตัว อีกตัวหนึ่งมันก็ มันไฟเหมือน มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะความร้อนข้างใน มันมีอะไรที่ใกล้ๆจะเสียผมเลยสำรองตัวนี้ไว้นะครับผม แต่ก็ใช้คุ้มแล้วล่ะ ก็จะ 2 ปีได้มั้ง ส่วนบางอันอาจจะนานกว่านั้นนะ แต่ 1 ปีใช้ก็คุ้มแล้วสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะ เดี๋ยวผมจะ ส่วนข้างบนเนี่ย ถ้าเกิดเราเลื่อน 1 ครั้ง เลื่อนลง มันจะเปลี่ยนเป็นลูกไฟเห็นไหม เลื่อนขึ้น นี่คือผมขึ้นแล้วก็ค้างไว้นะ เห็นไหม เห็นลูกไฟเปลี่ยนไปไหมครับ แสงจะเปลี่ยนเห็นไหม ตอนนี้ลองกดข้างล่างนะ ข้างล่างจะเป็นตัวน่าจะตัวแบบเพิ่มความสว่างลดความสว่างตัวนี้ ผมลองกดข้างบน 1 ครั้ง กดแล้วก็ปล่อย ปุ่มบนนะ กดอีก 1 ครั้งแล้วปล่อย ต้องกดให้มันพอดีจังหวะเนี่ยเห็นไหม กดอีก 1 ครั้ง กดอีก 1 ครั้ง กดอีก 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดกดไม่โดนปุ่มมันก็ไม่เปลี่ยนเฉดนะ ไม่เปลี่ยนโหมดนะ 2 3 มันจะมีแสงที่มันจะเปลี่ยนไปเองได้ แต่ว่าต้องกดให้ถูกจังหวะ อันนี้ไฟกระพริบ 2 คือ สิ่งที่ผมจะใช้เวลาทำการไลฟ์ช่องเล่าเรื่องผีเนี่ย จะเป็นโหมดแสงที่มันจะเปลี่ยนเอง แต่ว่า ถ้าคนหาไม่เจอกดไม่เป็นแรกๆจะยากนะครับ 1 2 เดี๋ยวผมปิดไฟในบ้านนิดนึง คือนี่ผมยืนแล้วมือไม่ถนัดนะ ผมถนัดมือขวา เนี่ย พอเลื่อนหนึ่งครั้ง เลื่อนหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนเฉดสีเห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นหนึ่งครั้ง อันนี้นิ่งนะ นี่อันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆในช่องเล่าเรื่องผี นี่ไม่ได้กดอะไรแล้วนะ จะเปลี่ยนสีเห็นไหม นะ โอเคนะครับผม ก็โหมดนี้แหละชอบมากเลย ก็ถ้า accessory หรืออุปกรณ์ของมันไม่มีขาตั้งไม่มีอะไรมีแค่ไฟ แล้วก็ตัวน็อตยึดฐานมันก็จะราคาถูกลงนะแต่ถ้าเกิดว่าชุดใหญ่มีขาตั้งมีอะไรต่ออะไรหมายถึงว่าตรงขาตั้งมันก็เพิ่มเงินอีกจำนวนหนึ่ง ผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมด เนี่ย พอเป็นสองอันแรกจะเป็นสีขาว อันที่สองมันจะเป็นสีออกเหลืองนวลๆแล้วพอ เป็นอันต่อไปเป็นเริ่มเป็นแสงต่างๆก็คือ หมุนปุ่มบนดันขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับมันจะเปลี่ยนเวอร์ชั่น ของแสงเห็นไหม นี่เงียบไปนานเลยไหม นี่ผมไม่ได้กดอะไรต่อนะ เห็นไหมดับไปนานอยู่ ต่อไปผมเลื่อนหนึ่งครั้ง อันนี้จะเร็วเห็นไหมครับ แล้วก็กลับมาอันเดิม นะครับประมาณนี้นะครับแต่จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าผมทำให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ โอเคแล้วถ้าเกิดจะปิดไฟแล้วก็กดปุ่มข้างบนค้างเอาไว้ มันก็จะดับก็เรียบร้อยเพียงแค่นี้สวัสดีครับ